เมาส์ คอมเวส ดิมามีดิมามี
ติดเมาส์ตรงนี้
ดิมามีอูเจโกซิ วิได เอาเวส
ระวังนะระวังหน้าดูเทนดูเทนด้วย มันมองเฟก
เฟกเฟกเฟก
เฟกเฟกเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเตรียมเฟิร์สเตรียมเฟิร์สเตรียม
ลุกลุกลุกชาโลชาโลเวมี5 4 3
ระวังเฮดบัตระวังเฮดบัต
1 ชาโลมีเนาะ โอเคกูจับดิเฟนเลดี้ดิเฟนเลดี้ ดิเฟนเลดี้ดิเฟนเลดี้สเปซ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 คำซาเวสวอล์อินดีวอล์อินดีวอล์อินสเปซวอล์อินสเปซวอล์อินสเปซเด็กดิวกิ้งเด็กลุกิ้งเด็กกิ้งมีแคฟูเด็กกิ้งน็อตเด็กกิ้งน็อตมีแคฟูเด็กกิ้งดิเฟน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 น็อตดิเฟนน็อตดิเฟนน็อตดิเฟนน็อตวอล์อินซาเวสนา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 วอล์อินนาวอล์อินนาว
เซกันรับหลังเซกันรับหลัง
วอล์อินนาวอล์อินนาวอล์อินซาเวสวอล์อินนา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 วลูกชาโลลูกชาโลโอเควอล์เสาวอล์มาวอล์เสาวอล์เสาวอล์เสาวอล์วอล์เสาวอล์เสาเวสวอล์เสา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 ลูกชาโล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 ชาโลมีไฟโฟ
แคฟูเฮดบัตแคฟูเฮดบัตแคฟูเฮดบัต
ชาโลมีนาวชาโลมีนาวพี่แคบดีเรียบเรียบกูเจ้ากูเจ้าคำเสาคำเสา
ระวังมาอีเข้านะระวังมาอีเข้า
คำเสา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 ชื่อมีวอล์เสาวอล์เสามาวอล์เสามา
ผมไม่มีนะ
เสามาดิเฟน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 วอล์เสาวอล์เสาดิเฟนดิเฟนดิเฟนวอล์เสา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 ดิชื่อมีวอล์เสาวอล์เสาวอล์เสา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 รับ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 วอล์เสาดิชื่อมีวอล์เสาวอล์เสาวอล์เสา
ไปไปไป
วอล์เสา
รีคูดาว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 
วอล์เสาวอล์เสาวอล์เสา
โอเครีเซ็ตรีเซ็ตรีเซ็ตเฟิร์สเฟิร์สเซคันเฟิร์สเซคัน
คีวอล์กิ้งเสาวอล์กิ้งเสาก็ทูทีเววอล์เสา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 เทิร์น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 ลูกน้องชกไฟโฟที
แคฟูเฮดบัต
วันนอนชกนาว นอนชกนาวนอนชกนาวโอเคคำเสาคำเสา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 แค่พูดวอลแค่พูดเดเกตเดเกตดิเฟนดิเฟนอะไรเนี่ยเนี่ย
First careful not eat first careful not eat First demon demon demon
เสาเสาดิเฟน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 
Nice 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 second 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 careful not wait second careful not wait
สเปนโฮสเปนโฮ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 
Second full help สไลด์ลิส help สไลด์ลิส
เสาเสาเสา
help สไลด์
เสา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 
เฮ้ย
เวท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 
กลับมาได้แล้วมั้ง
เวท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 
กลับ
What the fuck don't go fucking deep ไอ้เหี้ยคำเสา
สไลด์ลิสหลุดเออไม่ใช่ไม่ได้
พี่ go deep the fuck
โอเครีเซ็ตคูดาวรีเซ็ตคูดาว first second first second reset cooldown
I haven't.
โอเคโอเค
เวทเวท
เฟิร์สมีแล้วตะโกนบอกผมด้วยนะ
เดฟแทงเดฟแทงโฮเดฟแทงโฮเวทคำนี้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 ลุงนะอีนะดีดี5 4 3 2 1อีดีมีนาวอีดีมีนาวดีบีเดียวดีเลียมดีเลียมวออินอินวออินนออีวออินนออีวออินนออีนาววันลิซึมีวออินนออีวออินนออีเดฟแทงออเดเวสไซเดฟแทงออเดเวสไซวออินนออีวออินนออีวออินนออีวออินเหยียบเลยเหยียบเหยียบเหยียบวออินนออีฟูพูชิงนออีฟูพูชิงฟูพูชิงนออีฟูพูชิงนออีฟูพูชิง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 นออีฟูพูชิงฟูพูชิงนาวฟูพูชิงนออีฟูพูชิงฟูพูชิงเดฟแทงออเดฟอนไลน์เดฟ Heal back line เดฟแทงเดฟแทงโฮแบ็กไลน์เดฟแทงโฮแบ็กไลน์เดฟแทงโฮแบ็กไลน์ปูชิ้นนี้โอเคโอเครู้แล้วแล้วให้แทงโฮอยู่เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินนอนอีไปวอล์กอีคีวอล์กิ้งคีวอล์กิ้ง just walking not eat just walking not eat walking walking
Demon demon demon
Using and I'm using
walking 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 keep walking
โอเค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 รีคูดาวรีคูดาว
Come back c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 ome back ลุกเวลุกเวเก็บเวมี 5 4 3 2 1เก็บเวมีนาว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 
ด้านหลังกำลังจะตามมา
Come back eat come back eat come back not eat come back not eat walk not eat walk not eat walk not eat defend ready defend ready walk not eat walk not eat just walk
They looking
Demon demon demon
They looking
walking eat they looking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  be careful they looking looking walk eat walk eat walk eat now walk eat now walk eat now defend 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 now
Who Careful careful รีคูดาวให้หมดรีคูดาวให้หมดไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วรีคูดาวรีคูดาว
ฟูชิงเวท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 
รีคูดาวรีคูดาวรีคูดาว
เวทเอามี 5 4 3 2 1 เวมี now wait me now wait me now wait me now keep walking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  wait keep walking keep walking
Careful not eat careful not eat careful help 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 help
เพื่อนติดหลังเยอะมากเพื่อนติดหลังเยอะมาก
เฟิร์สเฟิร์สเตรียมเฟิร์สเตรียมเฟิร์สเตรียม
Come wait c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 ome wait right now come
Two
Okay, okay, okay,
wait come wait up the hill come wait up the hill they looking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  be careful they hang gate they hang gate they hang gate คอเลยอีเทีย they hang gate they hang gate
ระวังระวังระวัง
walk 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 they looking now they looking now looking now be careful walk wait มา
ระวัง มองมอง
walk wait มา keep walking wait keep walking keep walking defend ready defend ready
เดินอยู่ มันอยู่ในเรานะมันอยู่ในเรานะ
โอเค keep walking keep walking they gate they gate defend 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 now defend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  now
ไกลจัดไกลจัดไกลจัด ไกลจัดเดมอน
ผมรับได้ผมรับได้
defend now
สวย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 
4 3 2 1 inside me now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  walking wait keep walking wait keep walking not wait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 
Second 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 careful second careful second careful second careful
ผมไม่มีแล้วหนึ่งนะผมรับเพื่อนไปเมื่อกี้
up the hill up the hill now up the hill now not way up the hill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 
สองอะ
รีคูดาวรีคูดาว first second รีคูดาว
up the hill up the hill up the hill โอเคโอเค
ฟูฟูฟูลี่ฟูลี่
เต้บอมเราติดอยู่อีทนะครับ
not wait come not wait รีมอนรีมอน
ผมตายนะ
not wait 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 keep walking not wait heal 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 not wait not wait keep walking not wait not wait not wait come wait come wait
Okay, okay,
Demon on two.
come wait come wait
Demon on two.
come wait come wait ฮิวเพีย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 
อ่าโอเค ฟู
โอเคเต้บอมเรากลับมาละ
ฟูดีเฟนส์โอลี่
โอเคโอเค
ฟูดีเฟนส์โอลี่
โอเคโอเค
โอเคโอเค
wait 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 โอเคโอเคโอเคมันไปไหนแล้ววะ
ใครมีกลางได้เลยนะครับ แบบว่าถ้าแบบผมไม่ได้บอกผม
ไปโดนงูกลับมาก่อน
Oh my god, the crystal.
มันรีมันแลนปะน่าจะแลนนะ
ที่บอมหลังนะที่บอมข้างหลังเรานะที่เสาอ่ะ
วอล์ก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 
ไม่มีใครแจ้งข่าวนี้ดิเลยว่าที่ปอมเขา
ผมไม่เห็นด้วยซ้ำบอมผมอยู่หน้าเลย
ผมได้แต่กลาง Locus อะแล้วผมไม่ได้สั่งด้วยไอ้เหี้ย
เตาวอล์กเตาวอล์กเตา
ไวจัด
วอล์กนอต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 
top tier เอาแต่ big อย่างเดียวนะ big cap big cap
เอา
only top tier มันแทงโคตรลึกเมื่อกี้มันจะเอา big cap อย่างเดียว
คำน็อต
จริงฟอลเลอร์แม่งอยู่กับออสเคนแม่งเดินวิ่งสปินออกไปขวาเฉยเลย
ใช่
เฮ้ยคำซ้อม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 พี่แกฟูดีรัตคำซ้อมซ้อมซ้อมมามีดิมามี
โอเค full def only นะ full def only
แค่ฟูเดเดรัดเดรัดเดรัดแค่ฟูเดรัด
wait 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 wait
Wait hold hold space hold space hold space
ดีๆสเปซดี
hold space เดฟเฟกเดฟเฟก hold space hold space we can put looking we can put looking
เฟกไปแล้ว เฟกไปแล้ว
เดลุก
hold space hold space hold space
Fake
fake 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 hold space hold space defend ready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  hold space they looking wait they looking wait ลุกน็อตลุกน็อตลุกน็อต
Careful not wait
wait not wait มี five
Careful headbutt careful headbutt
two one not wait มี now big cap
Demon Demon Demon
กูจับกูจับกูจับ
Use it, use it.
Defend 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 defender defender defender
Nice, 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 nice,
they counter they counter Walk in now walk in now walk in not now walk in now now walk in not now walk in no
nice. Reset cooldown, reset
walk in side keep in side keep in side walk keep in side walk
Careful help you help you they have baller help you help you
บอมลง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 
walk south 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 now walk south now walk south
โอเคว้าวว้าวว้าว ไม่ใช่บอมเนี่ยไม่อีกตีหนึ่ง
walk south now walk south now walk south now ซึ่งมี
Help friend,
walk south now south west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  keep walking south west keep walking south west ลุยซ้ายชาโลมี
They have นะ
five four three two one ชาโลซ้ายมี
Wait, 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 wait.
now big cap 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 cap โอเคโอเคคำ
Wait, wait,
south west คำ south west defend ready
wait,
They counter
คำ south west defend ready คำ south west defend ready คำ south west คำ south west คำ south west defend ready defend ready คำ south west คำ south west defend ready looking now looking now looking now คำ south west keep walking south west
มันเก็บไปแล้วมันเก็บไปแล้วมันเก็บไปแล้ว
keep walking south west keep walking south west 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 อี south west โอเคโอเคโอเค walk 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 อีมา walk in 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 มา walk east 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 ลุก not east not east มี five four three
Careful headbutt careful headbutt
one อีมี now big cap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  ดีเดียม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 โอเคกูจับกูจับ คำ south west คำ
Wait, wait,
south west คำ
wait,
south west เดฮเกตเดฮเกตเด looking เด looking เด looking
Wait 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 wait
defend
Demon demon demon
defend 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 defend
Nice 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 nice
defend defend กู defend กู defend walk in not east walk in east walk in east ไม่ใช่ walk
สวย
not walk not walk in eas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 t now walk in east now walk in east now
โอเครีคูดาวรีคูดาววันรีคูดาวรีคูดาวรีคูดาว
walk in east walk in east walk in east walk in south
Walk east walk east help เพื่อน help เพื่อน
south south
Help friend help
walk in south walk in south walk in south 5 second 5 second 5 second รู้ มี five
Wait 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 wait
three two one เก้าอี้มี now บิ๊กแคป delete them delete them กูฟัง
Careful not careful not careful not
south
careful not
south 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 bomb bomb on not บิ๊กแคป bomb on not walk in south
Wait, wait, Demon, demon, demon.
Down the choke defend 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 defend
Using, I'm using.
defend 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 กู
Nice
defend walk in south east down the choke south east down the choke south east down the choke
Careful not careful not help friend help friend help friend เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
down the choke south east down the choke south east down the choke south east down the choke
Nice, nice.
South east down the choke south east down the choke down the choke down the
Go south east go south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  they don't have they don't have
Hold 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 โอเควอลอีมาวอลอีมาวอลอีมาวอลอีวอลอีวอลอีดีเพสไฟมีลูกน้อยมี
โอเค
five four three two one น้อยมี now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  come on DPS come on
They looking, they looking, they look.
วอลน็อตมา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 ดีเฟนเลดี้วอลน็อตมาวอลน็อตวอลน็อตดีเฟนเลดี้ they looking they looking they looking วอลน็อตวอลน็อตดีเฟนเลดี้ดีเฟนเลดี้ดีเฟนเลดี้ they looking they looking
Camper in my serve Camper in my serve
they defend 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 กู defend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  walk in walk in south east walk in south east walk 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 south east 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 walk not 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 east ลุก not east not east ลุก not east not east มี five four three two one not east มี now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  มี now กูจะ keep it up keep it up keep it up walk not east keep walking not east keep walking keep walking keep walking walk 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 โอเคโอเค
โอ้เพื่อนเรามาไอ้เหี้ย
สวยมาก
เพื่อนเรามาเล่นเจ็บเลย42ดิสไอ้สัตว์42ดิส
เฮ้ยเพิ่งกดโอซี
สวยมากสวยมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยผมไม่ได้รีบกด OC แล้วว่ะ
สวยมากเก่งมากเก่ง
วออีทวออีท เสาเสา
ลงไฮกราวมาบางส่วนลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงไฮกราวมานะ
โอ้โหเดลัสเดลัส
ขี้โคตรแหลกผมเหลือ10 FPS แล้วอ่ะ
เดมอน
เดนเกตเดนเกตเดนเกต
กูเตะคาเดมอน
ฟูดชกคำนี้คำนี้คำนี้คำแลบแลบแลบนอนแลบนอนแลบนอน follow me follow me follow me
โอเค I'm come back
wait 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 wait
Not on bond not
โอเคโอเคโอเควอล์กเซามาวอล์กเซามาแลบเซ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 า
back to you first and second
แลบเซาแลบเซาโอสวีทมาโอซีมาโอซีวีซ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 ี
มันลงโชกมาอยู่ตรงนี้
เวทเวทเวทเกตเวทมี
แคฟูแคฟู
เวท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 โอเคกูกูกู
แคฟูเฮดบัตแคฟูเฮดบัต
กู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 
ผม
เวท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 เกตเวทมีไฟโฟที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันในเกตเวทมีนาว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 
ใครมีพาเพื่อนกลับ
โอเคคัมแบ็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 คคำนี้คำนี้คำนี้โฮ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 ฮิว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 
รีเซ็ตคูดาวเฟิร์ส second รีเซ็ตคูดาว
คำน็อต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 โอเคโอเคคำน็อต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 
I'm ready I'm ready
น็อตน็อตน็อตเวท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 คิววิใจคิวใจคิวใจ
เฟิร์สโฟกัส
โอเคโอเคโอเค
แคฟู
เวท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 บอกเซามาบอกเซามา
สติ๊กวิดโอเคนแคฟูเคนได้
บอกเซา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 
เสาตรงถนน
เซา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 
แคฟูเดลัสเฟิร์สเฟิร์สแคฟู
ลงซ้ายอ่ะลง
เวทเวทโฮโฮคิวแคฟู
เกตเลย
เวทเวทแคฟูดิเกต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 โอเค
Nice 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 first second second second
เวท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 ลุยไซลุยบอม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 มีไซบอมมีไซบอมมีไซพี่แคฟูบอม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 มีไซบอมมีไซบอมมีไซสเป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 ซโอเคโอเควอลซัมมาวอลซัมมาสเปซสเปซสเปซลูชาโลมีไฟโฟที
second use
วันชาโลมีนะ
การเฮดบัตหนึ่งหนึ่งมียังหนึ่งมียัง
คิวิวนี่คิวิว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 
หนึ่งมียังเฟิร์สมียังเฟิร์ส
มันเล่นโชกทะเล
สามวิครับสามวิ
วีฟูวีดับบูโชดับบูโชดับบูโชคำนาเวคำนาเวคำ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 เวเวทไซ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 เวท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 คำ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 เวทโฮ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 
เวทเวทเวทสติ๊กวิดเคน
โฮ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 โอเคโอเค
น่าจะเฟกกีอัพโชกอะเฟกเฟก
ลูกสวิตสวิตชาโลมีไฟโฟทีทูวันสวิลเลียมไหมนะ
เวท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 สไลด์ที่ผม
วอล์กนอนวอล์กนอนวอล์กนอน
ผมใช้
มันเบ็ดมันเบ็ดมันเบ็ดอย่าลงอย่าลงอย่าลง
ไป
โอเค they coming they coming back they coming back โฮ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 
แคฟูแคฟูแคฟูเคน
ระวังนะระวังนะ
they looking they looking they looking
เวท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 เฟิร์สเฟิร์สแคฟู
เวทเวทโฮโฮโฮ
เวทเวท
เอ้ยเอาแทงเอาแทงโฮซัง
ไม่ได้แมวลี
แทงโฮซังหน่อยเดี๋ยวเจนี่มันแทง
แล้วมันขึ้นน็อตไปแล้ว
มันเบ็ดว่าแม่งลงไปนี่แม่ง
บอกนอนมา
เราอะ
มันไหลยาวแล้วมาโดนเพื่อนอ้อม
เอาซินมาเอาซินมา
มันมาตีกับเพื่อนอยู่ข้างล่างนะ
โอเคเอาซีดาวฮิวซีดาวฮิว
โอเค go go stick with the
ไม่ห่างมัน
โอซีโอซีแต่มันโอซีอย่าลืม
ดอนโฟกัส
ดาวฮิวเวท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 
เวทเวท
มันฝึก
เวทคิวเวทคิวเวทคิวเวทโอเคโอเคบอมบอมบอม
เจ็ดแล้ว
บอมบอมบอมฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยเวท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 โอนมีเวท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 
มันเกียร์ไปสองเกียร์แล้ว
เวทลูกอีลูกอีเกตอีดีอีดีมี five
First use first use for กัน
one ไอเกตอีดีมีนาวอีดีมีนาวอีดีมีนาว
use one first
โอเคกูจับกูจับกูจับ
second
คำสเวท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 สเปซคำสเวทสเปซสเวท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 สเปซสเวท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 สเปซสเวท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 โกสเวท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 
มันมอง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 
ยังเวทเอเกเกเกเดมอนเดมอน
โกสเวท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 สเวทสเวทสเวทคิวกิ้ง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 
เฟิร์สเตรียม
เวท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 โฮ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 
I have one.
โอ้บอลนี้นาวบอลนี้นาวบอลนี้นาวบอลนี้เทิร์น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 โพชั่นโพชั่นเทิร์นโพชั่นนานโพชั่นโพชั่น
First use for headbutt First use for headbutt
เทิร์น โพชั่นเทิร์นอีเทิร์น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 ลุยไซมีไฟ
use use first first first
Use it, I use it.
For headbutt
วันอีไซมีนาวอีไซมีนาวบิ๊กแคทบิ๊กแคทบิ๊กแคทกูจับกูจับกูจับวออี
กลางเลยกลางเลย
วออีวออี
กลางเพิ่งกลับมา second กลางเพิ่งกลับมา
วออีมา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 
สวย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 
วออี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 มาอีมาอีมา not eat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  walking not eat
ทะลุมาทะลุมาทะลุมาเพื่อนทะลุมา
ไฟมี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 เวทเวทเวท
โอ้เดินยากชิบหาย
โฮ
ทะลุมาทะลุมาทะลุมา
โฮคีบีได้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 
เฟิร์สแคร์ฟู
คีบีได้คีบีได้ดีดี
จี
ดี
มาแล้ว
ดีดีดี
I have it. Oh my god.